คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับนักเตะที่ส่วนตัวผมเนี่ยเคยได้ลองใช้นะแล้วรู้สึกค่อนข้างประทับใจนะครับก็เลยอยากจะเอามาแนะนำเพื่อนๆต่อนะเผื่อว่าใครเนี่ยนะครับที่กำลังมองหานักเตะไปเสริมทีมอยู่นะก็เผื่อว่าจะช่วยตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับส่วน อี พี นี้เนี่ยจะมีใครกันบ้างนะแล้วก็จะมีตำแหน่งไหนบ้างเนี่ยยังไงเนี่ยลองไปดูกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆดีๆ ต้องนี่เลยครับ Over Top Up บริการรับเติมเกมราคาถูกมากๆ ไม่ว่าจะ FIFA 22 บน พี ซี พี อี เอส Mobile FIFA Mobile หรือว่าเกมกีฬาอื่นๆ อีกเพียบเลย หรือว่าจะเป็น อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile ก็มีนะ ถูกกว่าเติมเองต้อง สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยแจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวง รับส่วนลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จุกๆทุกการเติม คุ้มกว่าเติมเองเยอะเลยครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมเนี่ยต้องขอย้ำมาไว้อีกทีนึงนะครับว่านักเตะที่ผมเนี่ยจะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยนะมันจะเป็นนักเตะที่ส่วนตัวผมเนี่ยได้ลองใช้แล้วก็ชอบเท่านั้นเลยนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่มีนักเตะที่เพื่อนๆชอบนะแต่ว่ายังไงเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าลองมาคอมเมนต์แชร์กันเอาไว้ได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยไปใช้ใครมาแล้วประทับใจในส่วนไหนกันบ้างนะผมว่านะครับมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะที่ยังไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ลองกดที่มุมขวาบนไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยแยกเอาไว้ให้แล้วนะทุกๆตำแหน่งเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยกลับมาเข้าเรื่องของวิดีโอนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับเราเนี่ยมาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะก็คือเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Prime Icon Moment นะครับตัวที่ใช้ Icon Swap ห้าโทเค็นแรกมานี่แหละครับผมเนี่ยพูดตรงๆเลยนะครับว่าใครเนี่ยที่กำลังเจอปัญหาแบบ เด เค อาร์ ชอบปัดบอลเข้าประตูตัวเองบ่อยๆในช่วงหลังๆนี้เนี่ยนะครับฟานเดอร์ซาเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะเท่าที่ลองใช้มาเนี่ยผมว่าไว้ใจได้เลยนะครับมีจังหวะบินปัดบอลสวยๆให้เห็นอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีจังหวะเซฟด้วยปฏิกิริยาที่ค่อนข้างไวเลยนะแต่ว่า stat ที่เด่นจริงๆของฟานเดอร์ซาใบนี้เลยนะครับคือค่า positioning นี่แหละครับสูงถึง เก้าสิบหก เลยนะคือจังหวะการยืนตำแหน่งการกะจังหวะลูกบอลตกอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็ถึงค่า diving เนี่ยมันจะดูน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าพอไปรวมกับส่วนสูงที่สูงถึง เก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรแล้วเนี่ยผมว่ามันทดแทนได้นะครับคือตัวมันสูงอ่ะทำให้แบบบินได้ค่อนข้างไกลนะครับแต่ผมว่านะครับผู้รักษาประตูในเกมนี้เนี่ยเราอ่ะทำใจเอาไว้หน่อยก็ดีนะครับคือว่าต่อให้เทพแค่ไหนเนี่ยบางเกมเนี่ยมันก็จะมีช็อตที่เหวอหรือช็อตที่ไม่เซฟเลยก็มีนะครับแต่ว่าถ้าดูโดยรวมๆแล้วเนี่ยผมว่าฟานเดอร์ซาใบนี้เนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะผมว่าฟานเดอร์ซาใบนี้เนี่ยเคลื่อนที่ค่อนข้างไวนะครับคือจังหวะที่จะต้องวิ่งออกมาตัดบอลหรือว่าจังหวะที่จะต้องวิ่งออกจากเส้นนะครับไปเคลียร์ลูกเตะมุมอะไรพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะส่วนตัวเนี่ยผมว่าฟานเดอร์ซาใบนี้เนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังลังเลอยู่เนี่ยผมแนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับฟานเดอร์ซาใบนี้นะ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ในทีแรกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยไว้ใจมันเท่าไหร่นะครับก็คือไทโรนมิงนะตัว FUT กัปตันเนี่ยแหละครับคือเท่าที่ผมได้ลองใช้นะครับไทโรนมิงตัวนี้เนี่ยผมว่ามันดีกว่าที่คิดเยอะมากๆเลยนะคือวิ่งก็ไม่ช้านะครับพลิกตัวก็ไวนะครับเข้าปะทะก็ดีนะดักบอลใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งด้วยนะตัวก็ใหญ่นะครับราคาเนี่ยก็กลางๆอ่ะนะครับก็ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้นี่แหละนะคือถ้าใครกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับที่ราคากับประสิทธิภาพค่อนข้างคุ้มค่าเนี่ยผมว่าไทโรนมิงส์ใบนี้ตอบโจทย์เลยนะครับคือมีค่า aggression ที่สูงมากๆด้วยนะครับไอ้ค่า aggression สูงๆเนี่ยมันจะช่วยเรื่องความดุดันในการเข้าบอลในจังหวะพวกนี้นี่แหละครับมันจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้บอลคืนมาค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็ในตอนที่ใช้จริงๆเนี่ยนะครับไทโรนมิงส์ตัวนี้เนี่ยมันมีหลายๆจังหวะเลยนะที่มันวิ่งไปอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับช่วยเซฟทีมผมเอาไว้ได้ค่อนข้างบ่อยเลยนะคือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่อยากจะอัปเกรดกองหลังในราคากลางๆเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างแนะนำไทโรนมิงส์ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นกองกลางอีกคนนึงนะที่ผมเนี่ยบังเอิญได้มีโอกาสได้ลองใช้นะครับแล้วก็ค่อนข้างประทับใจเลยนะก็คือพาเวลเนตเวดนะครับเป็นตัว Prime Icon Moment นะที่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับกำลังมี เอส บี ซี มาให้เราเนี่ยนะครับเอาการ์ดไปแลกมาใช้ได้ฟรีๆเลยนะครับส่วนค่าทำเนี่ยถ้าสมมติว่าจะต้องซื้อตัวผู้เล่นมาใส่เนี่ยนะครับก็ไม่แพงนะครับประมาณ สองแสน กลางๆเองนะคือพาเวลเนตเวดใบนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ผมลองใช้เนี่ยผมว่ามันเป็นนักเตะที่เอาตัวรอดเก่งมากๆเลยนะพลิกตัวไวนะครับครองบอลดีบังบอลได้นะครับคือเก่งทั้งสองเท้าเลย weak foot ห้าดาวนะครับยิงคมมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยอันนี้คือเซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยนะผมว่าเน็ตเวดใบนี้เนี่ยจ่ายบอลทะลุช่องเถื่อนมากๆเลยนะครับคือจ่ายเข้าช่องสวยๆตลอดเลยนะแล้วก็เรื่องของการยิงปั่นโค้งๆแบบ finesse shot นี่นะครับคือยิงคมมากๆนะครับแล้วก็จังหวะการวิ่งหาช่องวิ่งทำทางอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็เก่งเลยแหละแต่มันจะติดอยู่อย่างเดียวเลยนะครับคือพาเวลเน็ตเวดใบนี้เนี่ยมันไม่ได้จีจ้าดนะครับคือมันไม่ใช่ตัว meta นะครับมันไม่ได้เร็วมากๆขนาดนั้นนะครับแต่ผมว่านะถ้าเอาไปเล่นกองกลางตัวรุกเนี่ยความเร็วประมาณนี้ผมว่าใช้ได้ครับสบายๆเลยแล้วก็ข้อดีอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับผมว่าเน็ตเวดใบนี้เนี่ยมันช่วยเกมรับได้ดีด้วยนะเข้าไปแย่งบอลในแดนหน้าเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันคล้ายๆกองกลางของลียงอะครับอย่างฮุเซมอาอูอาร์นะครับเวอร์ชันที่แบบไม่จีจ้าดนะครับแต่ว่าจ่ายบอลคมมากๆเลยนะหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่ไม่อยากทำ เอส บี ซี แรกเนี่ยค่าตัวของเน็ตเวดใบนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ สามถึงสี่ แสนนะครับแต่ว่าเก่งอยู่พอตัวเลยนะครับยิงก็คมจ่ายบอลก็ดีนะยังไงถ้าสนใจเนี่ยลองดูได้เลยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นกองหน้าอีกคนหนึ่งนะที่ส่วนตัวผมเนี่ยก็บังเอิญได้ลองใช้อยู่อีกช่วงหนึ่งนะครับก็คืออันโทนี่มาซิยาวนะครับตัวที่มันเป็น Winter Wild Card นะคือผมเนี่ยบอกเลยนะครับว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเก่งกว่าที่คิดเอาไว้ทีแรกเยอะเลยนะครับมีความคล่องนะครับเลี้ยงบอลติดเท้านะครับมีความแข็งแกร่งนะบังบอลก็พอได้นะครับวิ่งไถกับกองหลังก็พอได้อยู่นะครับยิงปั่นก็ดีนะครับวิ่งก็เร็วนะครับคือเอาจริงๆครบเครื่องเลยแหละครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะประมาณแสนปลายๆถึง สองแสน ประมาณนี้นี่แหละครับคืออองโทนี่มาซิยาวใบนี้เนี่ยนะครับมันถูกอัปเกรดมาจากการ์ดทองค่อนข้างเยอะมากเลยนะคือได้อัปเกรด weak foot เนี่ยขึ้นไปเป็นห้าดาวด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ work rate เนี่ยที่ในตอนที่ใช้การ์ดทองเนี่ยมันเป็น low กับ low ใช่ไหมครับสำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะถูกอัปเกรดไปแล้วนะครับจะเป็น high กับ low เลยนะ คือพอ work rate มันถูกอัปเกรดขึ้นไปเป็น high กับ low แล้วใช่ไหมครับ มันทำให้การ์ดใบนี้เนี่ยมันแตกต่างจากเดิมมากๆเลยนะคือเอาจริงๆ ถ้าสมมติเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยที่เคยใช้การ์ดทองมาก่อนเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับว่ามาซิยาวเนี่ยมันเป็นการ์ดทองที่เลี้ยงบอลติดเท้าอยู่แล้วนะครับเอาตัวรอดเก่งอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอโดนอัปเกรด work rate กับ weak foot เข้าไปแล้วด้วยเนี่ยคือเก่งเลยนะครับหาช่องก็ดีด้วยนะครับยิงคมมากๆนะครับคือถ้าใครเนี่ยนะครับที่กำลังมองหากองหน้าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะที่พริ้วๆคมๆยิงได้ทั้งสองเท้าเนี่ยนะครับมาซิยาวใบนี้เนี่ยคุ้มค่าเลยนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ปีกกันบ้างนะครับแต่ว่าเอาจริงๆไปเล่นหน้าก็ได้นะครับเผลอๆผมว่าเถื่อนกว่ายืนริมเส้นอีกนะก็คือวิลเฟรดซาฮานะครับตัวที่มันเป็น Team of the Season นะแต่ว่าราคาเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าแอบแรงนิดนึงนะครับประมาณ สามถึงสี่ แสนนะในตอนนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันก็คุ้มค่ากับราคามากๆเลยนะคือมันวิ่งเร็วมากๆนะครับแล้วก็แข็งมากๆด้วยเบียดชนกับกองหลังได้เลยนะครับพลิกตัวไวด้วยจ่ายบอลก็ดีนะครับยิงแรงมากๆนะครับ skill move ห้าดาว weak foot สี่ดาวนะครับแต่ผมว่านะในตอนที่ใช้จริงๆอ่ะผมว่าเท้าซ้ายมันดูไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแต่มันก็พอเอาตัวรอดได้อยู่แหละครับแต่ว่าที่เด่นๆเลยจริงๆนะคือมันวิ่งเร็วมากๆนะครับจังหวะวิ่งจังหวะกระชากบอลหนีคู่แข่งเนี่ยคือวิ่งหายเลยนะครับแต่ว่าซาฮาใบนี้เนี่ยมันก็ชอบมีจังหวะที่มันขัดใจผมอยู่เหมือนกันนะคือบางทีเนี่ยนะครับเวลาที่เราจ่ายบอลเข้าไปเนี่ยบางทีอ่ะมันจะมีอารมณ์เหมือนแบบบอลชอบไปพันแข้งพันขานะครับไปโดนเข่าบ้างโดนหน้าขาบ้างนะครับแต่ว่ามันก็แค่บางทีจริงๆนะแล้วก็ผมเนี่ยนะครับเอามาลองใช้เล่นเป็นทั้งปีกทั้งกองหน้าเลยนะส่วนตัวเนี่ยผมว่าเอาไปยืนเป็นกองหน้าเลยนะครับมันดูคุ้มค่ากับราคาของเขามากกว่านะยังไงเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างแนะนำเลยนะครับถ้าใครกำลังหาปีกหรือว่ากองหน้าในพรีเมียร์ลีกโหดๆแล้วเนี่ยนะครับซาฮาใบนี้เนี่ยแหละครับตอบโจทย์เลยนะแล้วก็มาถึงใบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับก็จะเป็น เฟอร์เรนช์ พุชกัสนะครับเป็นตัว Prime Icon เฉยๆนะแต่ว่าผมเนี่ยพูดตรงๆเลยนะครับว่าตอนที่ดู stat ทีแรกเนี่ยผมเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเก่งเบอร์นี้นะครับเห็น pace เนี่ยมีแค่ เก้าสิบเอ็ดอะแต่ว่าตอนที่เล่นจริงๆเนี่ยมันวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับวิ่งแซงกองหลังให้ผมเห็นหลายรอบเลยนะแล้วก็เห็นว่าค่า strength เนี่ยนะครับมีแค่ เจ็ดสิบเจ็ด เองนะแต่ว่าตอนที่เล่นจริงๆเนี่ยวิ่งเบียดชนะกองหลังให้ผมเห็นมาแล้วนะครับถึงราคาของเขาเนี่ยนะครับจะค่อนข้างแรงเลยนะ แปดถึงเก้า แสนนะครับแต่ว่าเขาเก่งมากๆเลยจริงๆนะพลิกตัวก็ไวนะครับจ่ายบอลก็ดีนะแล้วก็เรื่องของการจบสกอร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเข้าเท้าซ้ายเนี่ยคือหายเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเท้าขวาจะใช้ไม่ได้นะครับเท้าขวาเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับคือผมเนี่ยไม่รู้จะรีวิวอะไรใบนี้มากแล้วจริงๆนะครับแต่ผมเนี่ยแนะนำเลยนะว่าเขาเก่งมากๆจริงๆนะครับวิ่งเร็วพลิกตัวไวเบียดกับกองหลังได้นะครับยิงคมมากๆนะครับยิงแรงด้วยนะครับยิงปั่นก็ได้นะครับหาช่องก็เก่งจ่ายบอลก็ดีนะครับคือเสียอย่างเดียวเลยจริงๆนะครับก็คือ weak foot สามดาวนะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะครับมีงบที่มากกว่านี้เนี่ยลองไปตัว Prime Icon Moment ได้เลยนะครับคือตัวนั้นเนี่ยจะได้อัปเกรด Weak Foot ขึ้นมาเป็น สี่ ดาวด้วยนะแล้วก็ Skill Move เนี่ยจะเป็น ห้า ดาวเลยนะครับคือเทพกว่าใบนี้แน่นอนครับผม แต่ผมว่านะเอาจริงๆพุชกัสเนี่ยแค่ตัว Prime Icon เนี่ยมันก็เก่งมากๆแล้วนะครับแต่มันก็จะมีบางทีเหมือนกันนะครับที่เจอกับกองหลังตัวใหญ่ๆหรือเจอกับทีมที่เขาเล่นถอยต่ำๆเนี่ยนะครับก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างเล็กกันนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีช่องหรือมีจังหวะให้ยิงสักทีนึงเนี่ยนะครับคือน่ากลัวมากๆจริงๆนะยังไงเนี่ยถ้าใครเนี่ยนะครับที่มีงบอยู่พอสมควรนะและกำลังมองหากองหน้าคมๆเบอร์ต้นๆของเกมแล้วเนี่ยนะครับพุชกัสเนี่ยแหละครับไม่ผิดหวังครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะจะเป็นเหมือนการมารีวิวนักเตะนะครับที่ได้ลองใช้แล้วชอบอะนะก็เลยอยากจะมาบอกต่อกับเพื่อนๆทุกคนอะนะถ้าใครเนี่ยนะครับมีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีตัวไหนที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์แชร์กันเอาไว้ได้เลยนะครับมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนแน่นอนครับผมแล้วก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยนะครับถ้าผมเนี่ยผิดพลาดหรือว่าตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะสวัสดีครับ